สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับกราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับเนาะและกับเพื่อนๆพี่ๆช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับผมกราบสวัสดีนะครับผมมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยรัฐบาลลาวหรือว่าหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่17นะครับเดือน11 2564นะครับ เป็นสูตร2เม็ดนะครับชุด2ตัวนะครับผมสลับในสูตรแรกนะครับของงวดนี้นะครับผม สลับสูตร2เม็ดตัวเด่นนะครับในงวดนี้นะครับผม ในงวดนี้ อ้าวลืมคำเตือนเลยเนาะก่อนไปรับชมนะครับเนาะมีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมเนาะตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สลับหวยรัฐบาลเนาะใน รัฐบาลลาวนะครับงวดนี้ตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นนะครับ เด่นที่ชอบงวดนี้นะครับผม ชอบ6นะครับชอบ6ชอบ6แล้วก็2นะครับคิดว่า2น่าจะยังอยู่นะครับผม สำหรับในสูตรนี้นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่6นะครับ ให้ไปที่6ยังชอบ6นะครับ ส่วนจับคู่นะครับผมจับคู่ก็จะมีนะครับ จับคู่ก็จะมี2 3นะครับ20 24 26แล้วก็28นะครับผม23 20 24 26 28นะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับเด่น6วิ่งรูดที่6นะครับ ก็จะมีนะครับ61 60นะครับ64 67 แล้วก็ 68 นะครับผม สลับเด่น 6 วิ่งรูดที่ 6 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ ส่วน 3 ตัว 3 ตัวหลักร้อยนะครับ ส่วน 3 ตัวนี่หลักร้อยชอบนะครับ หลักร้อยชอบ 7 นะครับ ชอบ 7 เนาะ ก็จะมี 7 2 6 แล้วก็ 7 6 0 นะครับผม ก็ลองพิจารณารับชมนะครับผม สลับตัวเด่นนะครับที่เจาะให้นะครับที่ชื่นชอบส่วนตัวนะครับ ก็จะมี 4 ชุดนะครับผม ในสูตรนี้ นะครับผมที่ชอบนะครับ ที่ชอบก็จะมี 26 26 แล้วก็ 20 นะครับ 61 แล้วก็ 67 นะครับผม ส่วน 3 ตัวที่ชื่นชอบก็นี่เลยนะครับเนาะ726 นะครับผมเนาะก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับผม ถ้าชื่นชอบใจตรงกันค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ รับชมแล้วบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนออกไปนะครับก่อนออกไปอย่าลืมขอกำลังแรงใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บอลองนะครับผมถ้าผู้ใดยังไม่กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบอลองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับเนาะมีโชคลาภในแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ